ในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ การพัฒนาพนักงานไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่เป็นเรื่องจำเป็น แต่จะเลือกหรือดี วันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณ Re-skilling และ Up-skilling คือกุญแจสำคัญในการพัฒนาบุคลากร ให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง หลายคนอาจจะสงสัยว่า Re-skilling คืออะไรแตกต่างจากการฝึกอบรมทั่วไปอย่างไร ลองนึกภาพพนักงานขายที่ทำงานมายาวนาน เชี่ยวชาญการขายแบบออฟไลน์เป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่ง องค์กรของคุณต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัล แน่นอนว่าพนักงานขายคนนี้อาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม การทำโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งหรือการวิเคราะห์ข้อมูล Re-skilling คือการเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ มันคือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ให้กับพนักงาน เพื่อให้พวกเขาสามารถทำงานในตำแหน่งที่แตกต่างจากเดิมได้ E-commerce หรือ Data Analytics เพื่อให้สามารถทำงานในโลกออนไลน์ได้ อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ หัวใจสำคัญของ Re-skilling การเปลี่ยนผ่านทักษะเพื่อให้พร้อมรับกับความท้าทายใหม่ๆแล้ว Up-skilling ล่ะ มันคือการลับคมอาวุธที่มีอยู่ให้ทรงพลังยิ่งขึ้น เช่น การใช้เครื่องมือ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน Up-skilling คือการเพิ่มพูนทักษะที่มีอยู่แล้ว เช่น การเรียนรู้การใช้ Data Analytics Tools หรือเข้า Workshop เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรเลือกใช้ Re-skilling หรือ Up-skilling ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และเป้าหมายขององค์กร มาดูกัน ที่ Re-skilling ก่อน สมมุติว่าธุรกิจของคุณกำลังเผชิญกับ disruption อย่างรุนแรง เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลง landscape ของอุตสาหกรรมคู่แข่งใหม่เกิดขึ้นมากมาย นี่คือสัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้อง re-skilling พนักงานและต้องการปรับตัวเข้าสู่โลก e-commerce คุณจำเป็นต้อง re-skilling พนักงานขายพนักงาน marketing รวมถึงพนักงานในสายงานอื่นๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Digital Platform Up-skilling เหมาะกับการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือพัฒนาศักยภาพพนักงานในตำแหน่งเดิมให้ proactive และ effective ยิ่งขึ้น การตัดสินใจว่าจะเลือก reskilling หรือ upskilling ไม่มีสูตรสำเร็จ ตายตัวขึ้นอยู่กับบริบทและเป้าหมายของแต่ละองค์กร ลองถามตัวเองว่าธุรกิจของคุณกำลังเผชิญกับ disruption อะไรบ้าง หรือกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทางใด หากคำตอบคือ คุณกำลังปรับตัวเข้าสู่ธุรกิจใหม่ ใช้เทคโนโลยีใหม่ หรือเข้าสู่ตลาดใหม่ Re-skilling คือสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้พนักงานของคุณพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆและแก้ก้าวทัน กระแสการเปลี่ยนแปลงซี การลงทุนในพนักงานคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด Re-skilling หรือ Up-skilling ไม่มีผิดหรือถูก แต่การเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของธุรกิจคือกุญแจสำคัญ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะลงทุนในทีมของคุณหรือยัง อยากรู้อีกแล้ว อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาทีมงาน ติดต่อเราได้เลย